O อีกแล้ว
B O T L E
อืม box
B O X
X B O X B O X พูดดิ
B O X
X
X
อ่า circle
C I R C L E Teacher แล้วก็ไม่คันตัวเอง
ยังซ้อมอยู่
ค่ะ
circle อะไร
วงกลม
Is this a circle?
Yes.
Oh, good. Desk.
D D L E เหรอ D I E
D E S K ไม่ได้ใกล้เคียงเลย
D E S K desk โต๊ะ
Death
desk
ถ้า death ว่าตาย
desk
อ่า ได้ไหม door door
D double O R door ประตู
อ่าอะไรได้อีก
เอาคำง่ายๆ
Look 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 ว่า
มองดูนั่น
pencil
pencil อะไรนะ
ไหนไทยวะ Table
T A B L E table โต๊ะทำงาน
with what
Water ขวดน้ำ
ฮะ
W ใช่ไหมไม่รู้
H
W H T
A T
A T
what อะไร thing ได้ไหม thing B ได้ไหม B one
O N E one หนึ่ง
cook
ไม่ไกล H E N hen ไม่ไกล
ไม่ใช่ cook
ไม่รู้อะ
บะbook book
B O O K
boy
อะไรนะ
boy
B O Y
นี่ต้องติ๊กไหมเนี่ยว่าท่องไหนไปบ้างแล้วอ่ะ ติ๊กดีกว่า เอาดินสอให้หน่อยครับ Hey have your pencil please.
อะไรนะ
Ball.
บอ B A double L.